เอาพวกไม่ถามกันเพราะว่าจะส่งเวลาเขาส่งมา
มันมีตัวใหม่
อันนี้เป็น
มันก็ขึ้นมีมาแต่มันก็ขึ้น โอเค สวัสดีเจ้าพบกันเช่นเคยนะเจ้ากับ
สวัสดีครับ
iToolMart สาขาเจียงใหม่เจอกับไมค์และก็เน็กนะเจ้าในช่วงเวลาบ่าย
ครับผม
2เช่นเคยนะเจ้า ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะถ้าเป็นวันจันทร์เอาวันเสาร์จะเจอเฮาช่วงบ่าย
ครับ วันเสาร์ครับ
3 นะเจ้า
ครับผม
วันนี้นะเจ้าวันนี้มาบอกโปรโมชั่นดีๆ กับของในส่วนของ BOSCH นะเจ้า
ครับผม
ซึ่งวันนี้เฮาเป็นรุ่นที่เป็นแบบเริ่มต้นเลย
แม่นครับ
จบในเซตเดียวไปเลยนะเจ้า
ครับผม
วันนี้ท่านไหนที่อยากจะได้เครื่องไม้เครื่องมือนะเจ้าพร้อมกับอุปกรณ์เสริม
ครับ
มามีในชุดในตั๋วให้เรียบร้อยนะเจ้า วันนี้มีมาในส่วนของ BOSCH นะเจ้า โอเค เดี๋ยวเราเพื่อนๆสักครู่นะเจ้าใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะเจ้าทุกๆแพลตฟอร์มเนาะ
วันนี้เรากลับมาด้วยกัน4เครื่องเลยนะครับ4 รุ่น
เจ้า
4แบบเลยเนาะแล้วแต่ไอ้จะเลือกใจนะครับซื้อติดบ้านนะครับซื้อ เอาไว้สะสมซื้ออย่างก็ได้เนาะครับ
เจ้าจะมีทั้งตัวที่เป็นมีสายแล้วก็เป็นตัวไร้สายนะเจ้าวันนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆและยังมีโปรโมชั่นส่วนลดให้พิเศษแถมต่างหากนะเจ้า
ครับผม ครับ แมนครับผม
วันนี้ติดตามได้เลยนะเจ้า โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
ครับผมตัวแรกนะครับในตั้งหน้านี้เลยสุดเลยเป็น
ตัวแรกนะเจ้าชุดแรก ท่านไหนที่อยากจะใช้เนาะสว่าน
แมนครับ
อยากจะซื้อไปเป็นเครื่องสำรองก็ได้ บางที
แมน
ตัวที่เป็นไร้สายหรืออย่างอาจจะซ่อมอยู่นะเจ้า วันนี้เรามีชุดราคาเริ่มต้นนะเจ้า ในส่วนของตระกูลของ GSB นะเจ้า GSB 550 นะเจ้าGSB
ครับผม
550
ก็คือตัวมีกระแทกนั่นเองไม่กับครับพี่ไมค์ตัวนี้
เจ้า
GSB 550
ตัวนี้จะมีระบบกระแทกนะเจ้า สามารถเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนได้เลย
แกะกันสดๆเลยนะครับผมตัวนี้ ปึ๊บ
ในชุดนี้นะเจ้า ในชุดนี้ก็จะมาเพื่อนๆอาจจะมาหันกันเนาะ
ครับผม ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุดสว่านนะครับผม
เป็นรุ่น วันนี้มาฮื้อ
เดี๋ยว สลับกล้องกันเนาะเดี๋ยวได้เห็นชัดๆว่าเปิ้ลแถมอย่างที่พ้องนะครับเดี๋ยวก็ไปกล้องตรงกลางนะครับผม นี่เลยเปิ้ลก็จะฮื้อในส่วนของดอกนะครับผมเป็นเจาะไม้เจาะปูนเจาะเหล็กนะครับฮื้อมาครบเลยนะครับพี่ใหม่ อันนี้จะรวมไปถึงตัว ดอกไข่ควงนะครับผมที่เปิ้ลแถมมาฮื้อตัวพุกเปิ้ลก็ยังแถมมาฮื้อนะครับตัวนี้เลย
เจ้า พุกนี่จะเป็นพุกพลาสติกนะเจ้าพุกพลาสติก
แม่นครับผมปกติ
น่าจะเป็นประมาณเบอร์7เบอร์8นะเจ้าเบอร์มาตรฐานเนาะรวมถึงดอกสกรูตัวมันก็เจ้า
ครับผม แม่นครับผมนี่ดอกสกรูมานี่เลย
ถึงสกรูมาฮื้อตัวพร้อมนะเจ้าสำหรับเซตนี้ถ้าเราไปซื้อแต่ทีละดอกนี่รับรองเลยประมาณ50
ครับ
อัพแน่นอนนะเจ้ายิ่งมาฮื้อทั้งเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนนะเจ้าในเบอร์ที่เป็นแบบฮอตฮิตนะเจ้าเบอร์ที่ใช้งานมาตรฐาน
แมน ครับผม แมน เป็นงานบ้านทั่วไป
พร้อมกับดอกไขควงนะเจ้าเปิดดอกไขควงให้เพื่อนๆดูนะเจ้า
โชว์ดอกของเลยโพโทขึ้นมายาวขนาดนะครับผมโน่ขึ้นมา 2-3 ตัว มาใจนะครับผมขึ้นมาครบหมดเลยไม่เป็นเบอร์1เบอร์2นะครับเป็น PZ ก็มีนะครับเป็นหัวแบนก็มี
เจ้า
หัวหกเหลี่ยมหัวทอกขึ้นมาหมดเลยนะครับผมอะแดปเตอร์ต่อความยาวเมื่อมีมาฮื้อนะครับผมนี่เลยใจกับตัวไขควงกระแทกกันได้เลยนะครับผมตัวนี้
เจ้า วันนี้เป็นหัวแม่เหล็กตัวนะเจ้า
โอ้แถม แมนครับแถมมาจุกๆเลยนะครับผม
ถ้าชุดนี้ถ้าไปซื้อต่างหากนี่ก็ ขั้นต่ำนี่คือ
โอ้หลายร้อยนะพี่ไหม
500 อัพแน่นอน
นี่
จะเป็นดอกหกเหลี่ยมนะเจ้าสามารถสวมเข้าไปได้เลย
ส่งไปหน้าตาประมาณนี้นะครับผม
เจ้า
หน้าตาประมาณนี้เลย นะครับผม
แล้วเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องนะเจ้า
เป็นพระเอกของเปิ้ลกันเนาะ
เจ้า
นี่เลย
ตัวนี้เป็นรุ่น
ตัว
Heavy Duty นะเจ้า GSB 550 นะเจ้า GSB 550 ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้จะเป็นรุ่น
ครับ
GSB 66 600 GSB 600 นะเจ้า
อ๋อ 600 นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ทั้ง2รุ่นเลยนะเจ้าแต่เพียงแค่ว่ารุ่น600ยังไม่มีชุดที่มาแถมมากับสว่านเตือดอกเนาะ
ตัวนี้นะครับผม
ไม่ได้มีชุดอุปกรณ์เสริม
เจาะปูนได้สูงสุดอยู่ที่13มิลเนาะเจาะไม้เจาะเหล็กอยู่ที่16มิลนะครับตัวนี้เลย
เจ้า
ปรับที่ทางซ้ายขวาตรงนี้นะครับปรับด้านท้ายนะครับของบอสเปิลสามารถปรับตั้งคันเร่งได้เนาะตั้งว่าเราจะกด
อ๋อปรับอันนี้ได้เนาะ
แม่นเราจะปรับว่าเราอยากใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ก็สามารถปรับตรงด้านใต้ตรงสวิตช์นี้ได้เลยนะครับผม
เจ้า ตัวนี้กำลังเครื่องอยู่ที่750 วัตต์นะเจ้า750 วัตต์แล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมคือด้ามจับนะเจ้า
ด้านจับนะครับผม
ด้ามจับเวลาเราเจาะปูนเนาะมันกระแทกเนาะต้องประคองนะเจ้า
แมน เวลาเราเร่งเครื่องที่ไวเนาะเร่งรอบไวมันก็ต้องมีตัวประคองอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่หมายตัวนี้เลยเป็นตัววัดลึกเนาะวัดระยะในโซนที่เราอยากเจาะลงไปอยากได้เมื่อไรเราก็ตั้งประมาณนั้นเลย
แม่น เจ้า
ตัวนี้เลยวัดลึกตัวนี้เลยสะดวกมากนะครับผม
เจ้า
อย่างเราฝังพุกไปเรากลัวมันจะเจาะเลยนะครับกลัวเราจะเจาะลึกเกินไปนะครับเจาะตื้นเกินไปเราก็สามารถเอาตัวการวัดมาวัดระยะความลึกได้เลยนะครับผม
แม่นเจ้า ทั้งหมดทั้งมวลชุดนี้นะเจ้า GSB นะเจ้า
ครับ
550 มาพร้อมกับตัวชุดดอกนะเจ้าชุดดอกทั้งเจาไม้เจาเหล็กเจาปูนและมาในส่วนของพุกพลาสติกนะเจ้าดอกสกรูนะเจ้าดอกไขควงแหม
แม่นครับผม
ตัวข้อต่อดอกไขควงแหมนะเจ้าชุดนี้นะเจ้าชุดนี้ มาพร้อมกับแพ็กเกจกล่องพลาสติกนี่แหม
แม่นครับผมเก็บได้
เวลาเขาไปหน้างานปุ๊บแม่นเจ้าคือพกไปแค่ชุดเดียวก็คือจบงานจบแน่นอนนะเจ้าชุดนี้ราคาอยู่เพียงแค่
จบในงานเดียวเลย ครับผม
2,430 บาทเจ้า
โอ้
2,430 บาทแต่เดียวยังมาจบเตื้อ
ครับผม
เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นแหมอยู่
เดี๋ยวรอโอใจรอนะครับผม
โปรโมชั่นแหมอยู่นะเจ้า
มานี้เลยตัวนี้หัวจับดอกได้สูงสุด13มิลเนาะเหมือนดอกสว่านเหมือน สว่านทั่วไปเลยนะครับจับสูงสุด13มิลนะครับผม
เจ้า
เรียบร้อยไปกับตัวแรกนะครับพี่ไมค์
GSB 550นะเจ้า
ครับผมมาพร้อมชุดดอกนะครับผม
เจ้า ถัดมานะเจ้าถัดมาจะเป็นกล่องแบบนี้นะเจ้า กล่องแบบนี้ที่เราหั่นก็คือเวลาไอ้เอาไปเป็น ถ้าอยู่บนบกกันเนาะอยู่บนบกเขาก็จะหันเป็นช่างที่ใช้กับ
ครับผม
ช่างยนต์
ครับผมอ๋อ
ช่างยนต์ แต่ถ้าไปอยู่แบบบ่อป่า
ครับผม
ก็จะเป็นไอ้ที่ว่าจะเอาไปตกเบ็ดนะเจ้าใส่อาหารป่าใส่อุปกรณ์อื่นๆ
แม่นครับผม กล่องประเภทนี้เป็นท้องว่ากล่อง Fisherman นะครับพี่ไม้เนาะ
เจ้า
ประมาณนี้เลยตัวแรกเลย
จะมานิดนะเจ้า
นะครับผมตัวแรกนี่เลยเปิดมาหน้าตากล่องเป็นแบบนี้เลยนะครับผม
จะมีชั้น
แมนสามารถ
มีที่จับเวลาเอาไปใส่พุก
แมนครับทุกดอกไข่ควงดอกสว่านเอามาใส่ชุดนี้ได้เลยนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับมีโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับผมนี่เลย
เจ้า
กันกระแทกอย่างดีเลยนะครับผมดึงออกมานะครับผมถึงจะเห็นตัวเครื่องนะครับผม เครื่องตัวนี้เนาะจะมาในรุ่นของ GSB 550 นะครับผม
เจ้าเหมือนเดิมนะเจ้ารุ่นเหมือนเดิมนะเจ้า
ครับผม นี่ตัวนี้ก็สามารถเจาะ เหล็กได้10มิลนะครับผมเจาะคอนกรีตได้13เจาะไม้ได้25เนาะ25มิลนะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดาอยู่นะครับพี่ไม้ตัวตะกี้เป็นตัว Heavy Duty ละรองรับงานหนักละนะครับผมนี่เลย รูปร่างหน้าตาตัวนี้ปรับซ้ายขวาตรงด้านล่างนี้นะครับผมก็จะต่างกันละ นี่มีโหมดเปลี่ยนโหมดกระแทกลงด้านบนนะครับผมหัวจับดอกสูงสุด13มิลนะครับผม
13 มิลนะเจ้าเต้ากันเนาะ
กำลังเครื่องตัวนี้อยู่ที่550 วัตต์ตามชื่อเพิ่นเลยเนาะพี่ไม้เนาะ
550 เนาะ เจ้า
ตัวนี้เพิ่นกระแถมมาเหมือนกันนะครับตัวด้ามจับเนาะ เวลาใช้แรงบิดสูงๆนี่เลยทีเด็ดเปิ้ลไม้ตรงนี้เลยพี่ไม้
แถมชุดดอกมาหึ่งเหมือนกันนะเจ้าแต่บ่ได้อยู่ในแพ็กเกจแบบซองนะเจ้าจะใส่เป็นซองซิปแบบนี้มาฮื้อนะเจ้าก็จะมีดอกเจาะปูนนะเจ้าเจาะปูนแล้วก็เจาะไม้นะเจ้า
ครับผม แมน ครับผม นี่ชุดสกรูก็มีนะครับผม
มาเป็นดอกสกรูแฮมนะเจ้า พร้อมกับพุกพลาสติกนะเจ้ามี3สีด้วยกันสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะเจ้า
นอกไข่ข้วงกลับมานะครับพี่ไม้
อันนี้เป็นมาเป็นดอกยาวนะเจ้าขนาดยาวเนาะน่าจะเป็นก้าน
นี่เลย แมนครับผม
PH2 ก่อน
แมนครับน่าจะเป็นตัว H2 เลยตัวนี้
PH2 นะเจ้าแถมมาฮื้อ2ดอกด้วยกันนะเจ้าชุดนี้แถมมาฮื้อเหมือนกัน
แมน อันนี้ ถือว่าดีนะครับกล่องตังไนเปิ้ลเก็บมาเป็นโฟมแบบนี้เลย
ก็คือว่ากันกระแทกแน่นอน
แม่นครับผม
เจ้าเวลาไปตกโบ๊ะเนาะเอาคือข้างนอกอาจจะไปนิดนึงแต่ข้างในก็คือว่ายังอยู่อยู่นะเจ้าแล้วแถมยังคือมันบดังกลุกกุกกักมาเนาะเวลาเขาถือไป
แม่นครับผมแต่ข้างในยังอยู่เลย แม่น ครับผม
อันเนี้ยคือมันก็ได้รองรับนะการกระแทกการเคลื่อนไหวตัวเนาะบะแตกบะฮักนะเจ้า
นี่เลยนะครับผม ตัวนี้ราคาดีครับพี่ไมค์
ตัวนี้ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากกับเซตตะกี้แต่รุ่นตะกี้นี่คือราคาจะสูงหน่อยก็คือว่าเนื่องจากว่าเป็นรุ่น
ครับ
Heavy Duty เนาะก็คือจะรับประกันที่1
ครับผม
ปีกับแหม6 เดือน
ครับผม
แต่ถ้าเป็นรุ่นปกติทั่วไปนะเจ้ารุ่นปกติทั่วไปจะรับประกันอยู่1 ปี อย่างชุดนี้นะเจ้า GSB 550 เหมือนกันเนาะจะเป็นรุ่นธรรมดาเซตนี้นะเจ้าทั้งหมดอยู่ที่
ครับผม
1,970 บาท
1,900เอง
1,970 บาทบางเตื้อเขาได้แค่ตัวเครื่อง
แม่นครับผม
ยังไม่ได้เลยบางทีก็ 2,000 อัพ
แม่น
อันนี้คือ 1,970 นะเจ้าได้ในตัวของอุปกรณ์เสริมไปแหมและมาเป็นกล่องแบบนี้แหมแพ็กเกจกล่องแบบนี้แหมนะเจ้าคือว่า
ครับ แม่น โอ้คุ้มมากครับ
คุ้ม คุ้มขนาดเลยนะเจ้า
ขอหาลอกเก็บกันเนาะ
โอเค
<laughs>
และอย่าเพิ่งไปไหนยังมีโปรโมชั่นอยู่นะเจ้า
แม่นครับผม
เดี๋ยวรอฟังโปรโมชั่นต่อนะเจ้า
ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เลย
เอาไปกล่องแบบนี้เหมือนกันนะเจ้า
งานเล็กเหมือนกันนะครับพี่ไมค์
แม่
นี่เลย
อันนี้มาในส่วนของเครื่องเจียนะเจ้า
แถมเปิ ดหัวมาก็เป็นใบตัดใบเจียนะครับผมนี่เลยตัดเล็กนะครับ อย่างแรกเนาะเป็นใบตัดเล็กแบบบางนะครับผม
เจ้า
ใบเจียเล็กนะครับผม ใบตัดคอนกรีต
ตัดปูนตัดปูนตัดคอนกรีต
แบบนี้เลยนะครับผม
ส่วนตัวเครื่องนะเจ้าตัวเครื่องก็จะเป็นรุ่น Heavy Duty เหมือนกันนะเจ้าจะเป็นในตัวรุ่นของ GWS 750-100 นะเจ้า 750-100 ตัวนี้นะเจ้าลูกหมูตัวนี้เป็นขนาด
ครับ
4 นิ้วนะเจ้า
ครับสวิตช์ข้างเนาะถ้าเทียบตัว750กับมอบงานกลางๆนะครับจะ DIY ก็ได้จะเป็นงานอาก็ได้นะครับผมเพราะ
เจ้า แม่น
ตัวหินเจียหลักๆพวกก็จะมีตัว500วัตต์700วัตต์800วัตต์นะครับหลักๆเนาะ
เจ้าบะสูงเกินนี่เนาะบะค่อยสูงเกินนี่นะเจ้าแทบจะบ่ค่อยมี
แม่นครับ นี่เลย
ถ้าเป็นรอบที่สูงๆก็จะต้องเป็นรุ่นที่มันสามารถปรับรอบได้นะเจ้า
ภายในเซต แม่นครับ เซตนะครับเพื่อก็จะแถมมาเป็นชุดด้ามจับข้างเนาะ
เจ้า
ปึ๊บบางใบนะครับผมน็อตประกับมาให้ครบเลยนะครับผม
บางใบ ก็คือทำล็อกออกมาแบบนี้นะเจ้าทำล็อกออกมาให้เราหยิบจับหรือเราวางได้ง่ายเนาะตัวนี้เลยนะเจ้าเก็บเป็นระเบียบได้เลย
แม่นครับผม
แล้วก็เป็นประแจนะเจ้าประแจในการขันเนาะหันก็จะมี2ด้ามจะเป็นประแจหกเหลี่ยมนะเจ้าหกเหลี่ยมเวลาไว้เราขัน
แม่นครับผม แม่น ครับ ขันบางใบนี่เลยครับผมหกเหลี่ยมนี่เลย
ขันบางใบแล้วก็อันนี้ก็จะขันประกับเนาะประกับ
แม่นครับยึดใบ
ใบมีด ยึดใบนะเจ้า
ครับผม นี่เลย
ขออุปกรณ์แถมมาให้ครบชุด
ครับผม
มีช่องวางไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะเจ้า
แม่น ไม่ต้องกลัวหายไม่ต้องกลัวอย่างเลย
แม่น
เซตนี้ราคาดีครับพี่ไมค์
เซตนี้ราคานะเจ้าตัวนี้ถ้าเป็นในส่วนของเครื่องเจียนะเจ้าเครื่องเจียตัวนี้
ครับผม
นี่จะแป๊บนึงนะ
ประกาศกันเนาะ ราคามันดีเกิน
ราคานี้ถ้าเขาไปซื้อเนาะถ้าสมมติว่าเขาไปซื้อในส่วนของตัวใบ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็แน่นอนละ100กว่า
100 ปลายแน่นอน
100 ปลายประมาณถ้าถูกสุดในออนไลน์ก็น่าจะประมาณ150 150อันนี้ใบนี่ก็น่าจะบ่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะ20 30 40บ้านเฮานะเจ้า
อืม ครับผม
และตัวเครื่องแน่ๆ
มันเป็นเครื่อง
1,500 up
แม่นครับ
2,000 up แน่นอนนะเจ้ายิ่งเป็นรุ่นงานหนักแบบนี้นะแต่อันนี้มาในเซตเพียงแค่ 1,960 บาท
1,900
1,960 บาทนะเจ้าสำหรับเครื่องเจีย
ครับ
GWS 750-100
ครับผม นี่เลยนะครับผม
ถือว่าจบในเซตเดียว
แม่นครับผม
ไอ้ไม่ต้องไปซ่อซื้ออย่างแล้วต้องไปซ่อซื้อเพิ่มเติมแล้วนะเจ้า
แม่น ถ้าเป็นตัวธรรมดาเพื่อจะมาเป็นกล่องกระดาษเนาะเราต้องมาเป็นการหาที่เก็บแหมนะครับตัวนี้มันต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมจบในเซตเดียวเลยนะครับผม
แม่น
สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมกับ น่าจะเป็นตัวที่ พี่ๆหลายคนเพิ่นรอนะครับผมว่าเป็นตัวในส่วนของงานแบตเตอรี่นะครับเป็นตัวไร้สายนะครับ นี่เลยพี่ไม้ นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนเนาะ
อันนี้น่าจะเป็น ชุดปกติที่เราหันก็จะเป็นในชุดของ สว่านกับไขควงมันก่อน
ไขควงครับผม
แต่รอบนี้มีในตัวของสว่านกับเครื่องเจีย ก็เหมาะกับปี้ไอที่แบบทั้งงานไม้งานเหล็กเนาะ
ครับผมนี่เลย
แล้วก็งานเจียอ่ะ
นะครับผม ตัวนี้ก็จะมากับตัว เอาหินเจียก่อนนะครับพี่ไม้ นี่เลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเริ่มต้นนะครับเป็น GWS 180 Li นะครับผม
เจ้า
ตัวเริ่มต้นแบบนี้เลย ตัวที่2นะครับผมก็มาในส่วนของตัวสว่านนะครับ
จิ๋วเนาะ
นี่ตั้งอยู่บันได
เล็กเนี่ยอยู่ในกล่องแค่เนี้ยสี่เหลี่ยม
ครับผม ชึบชึบ ตัวนี้ก็เป็นในสว่านตัวเริ่มต้นเหมือนกันครับจะเป็นตัว GSB 185 นะครับไขควงสว่านกระแทกนะครับผม
เจ้าตัวนี้ รุ่นล่าสุดนะเจ้า GSB 185 Li นะเจ้าคิด
แมนครับ
Li
หัวเล็กด้วยนะครับผมตัวนี้ ตัวที่2นะครับผม ต่อมานะครับมาในส่วนของแบตนะครับผมแบตเปิ้ลกับขึ้นมาอยู่2ก้อนนะครับผมก้อนแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว2แอมป์ บางๆแบบนี้เลยเวลาใส่กระสว่านนะครับผม น้ำหนักเบาหนักเลยนะครับน้ำหนักกำลังดีเลยเอาไว้เจาะอย่างพวกนี้สบายนะครับผม
เจ้า และก็มาในส่วนของแบต CM นะเจ้า CM นะเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นแบตรุ่นปกติอยู่นะเจ้า
ครับผมนี่เลย
รุ่นงานทั่วไปอยู่อันนี้
นี่เลย
ส่วนใหญ่นี่ถ้าเป็นในงานของเครื่องเจียน่ะแนะนำใช้แบตที่มีมากกว่าเนาะเนื่องจากว่างานเขาจะไม่ได้สะดุดนะเจ้าต้องมากกว่า2แอมป์ขึ้นไปนะเจ้าเปิดก็เลยใช้ในส่วนของ
ครับผม แม่น
4 แอมป์มาฮือนะเจ้า
ส่วนแท่นชาร์จนะครับผมเป็นแท่นชาร์จรุ่นเริ่มต้นเนาะเป็นชาร์จธรรมดานะครับผมนี่เลย
เจ้า อุปกรณ์มาฮื้อเรียบร้อยนะเจ้าส่วนในส่วนของบังใบนะเจ้าบังใบ
แม่นครับ บางใบ
บังใบแล้วก็จะเป็นด้ามจับนะเจ้าด้ามจับเจียเนาะ
แม่นครับผมนี่ มีให้ครบเลยนะครับผมบางใบจับเจียน็อตประกับอะไรอย่างแยกมาหมดเลยนะครับผมทุกอย่างครบจบในเซตเดียว
แม่นเจ้า ชุดเดียวแม่น
นะครับผม
แล้วก็ชุดนี้นะเจ้าชุดนี้เป็นชุดเริ่มต้นนะเจ้าทั้งสองตัวยังมีในส่วนของแยกที่ขายเป็นชุดเซตพร้อมแบตเตอรี่ก็ยังมีนะเจ้า
ครับผม แม่นครับผม
ชุดสว่านก็ยังมีชุดพร้อมแบตแล้วก็แท่นชาร์จตัวนะเจ้าหรือเครื่องเจียเนี่ย ตัวสองตัวนี้ก็จะเป็นราคาเริ่มต้นของ
อืม
BOSCH ที่เป็นในส่วนของไร้สายนะเจ้าชุดนี้ทั้งหมดนะเจ้ามันจะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้อยู่เนอะยังไม่ใช่เป็นกล่องพลาสติกเตื้อนะเจ้าชุดนี้ราคาอยู่ที่
ครับ ครับผม
8,780 บาท
ถือว่าถูกนะครับ
เจ้า 8,780 เขาไปซื้อตั๋วสว่านแน่นอนแบตพร้อมแท่นชาร์จ 5,000 อัพ
แม่น แม่นครับผม
และแหม 3,000 เหรอ แหม
<laughs>
3,000 เหรอเครื่องเจีย
เจียแต่เครื่องเจียอะไรมาได้ครับ
มาได้แน่นอน มาได้แน่นอนในราคา 3,000 บาท
ครับผม
และก็แบตเตอรี่แหมเหรอ
แม่นแทนชาติแถมเนาะกว่าเขาจะมาซื้อครบประมาณนี้นะครับราคาเกินไปกว่านี้แน่นอน
แม่นเจ้า ชุดนี้ ชุดนี้อยู่ที่ 8,780 บาทนะเจ้า
อืม
มีคอมเมนต์มีเปิ้ลๆทักทายเข้ามาก็เจ้า เจ้า
อ๋อโปรมิก
โปรมิก
เป็นการสะสมแต้มนะครับผม
โปรมิกนะเจ้าอาจจะทยอยเข้าเนาะถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนในส่วนของโปรมิกนะเจ้าลงทะเบียนของโปรมิก
ครับผม อืม ครับผม
เนาะ100 แต้มแรกจะเข้าแน่นอน
ครับผม
และอีก100 แต้มหลังนะเจ้าจะเข้าหลังจาก 7-14 วัน หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จนะเจ้าจะต้องรอนะเจ้ารออยู่นะเจ้า
ต้องรอ ครับผม
ถ้าท่านไหนมาได้สามารถแคปแล้วก็ส่งมาทางช่องทางของทางร้านได้เลยนะเจ้า
อ่า แมนครับผม
ถ้าท่านไหนที่แบบลงทะเบียนไปแล้วแล้วแต้มยังมาขึ้น
แมนครับผม
ทักทายเข้ามาได้เลยนะเจ้าซึ่งในส่วนของแบตเตอรี่ของโปรมิกนะเปิ้ลก็จะเข้ามาเป็นช่วงๆมาได้มีตลอดนะเจ้าจะเข้ามาเป็นช่วงนะเจ้า
อืม ครับผม
ซึ่งในคะแนนของโปรมิกจะเข้าช้า
อ๋อ
จะเข้าช้าประมาณ 7-14 วันนะเจ้า ก็คือว่ามีให้แน่นอน
มีให้แน่นอนนะครับผม
แต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาทั่วๆไปนะเจ้า รุ่นธรรมดาทั่วไปก็คือว่าเข้าเลยทันทีเขาลงทะเบียนเสร็จปุ๊บคะแนนเข้าทันทีเลยนะเจ้า
อืม
แต่ถ้าเป็นของโปรมิกอาจจะต้องรอคะแนนอยู่
แม่นครับ วันนี้อย่างที่พี่หมายบอกเนาะมันบอสเปิ้ลมีโปรนะครับผม
แม่นเจ้า บอสก็มีโปรโมชั่นนะเจ้าในส่วนที่เป็นคูปองส่วนลด
ครับผม แม่นครับผม
จากที่ท่านเห็นบนหน้าจอตอนนี้นะเจ้าที่แอดมินเฮาเลื่อนตอนนี้นะเจ้า
อ่า
โปรโมชั่นส่วนลดนะเจ้าก็จะมาเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลย
อืมนะ
ท่านไปหน้าร้านเนาะท่านไปหน้าร้าน
แบบนี้เลย
หน้าร้าน ท่านก็จะเห็นคูปองแบบนี้นะเจ้าคูปองแบบนี้เลยนะท่านก็สามารถกรอกส่วนลดกรอกส่วนลดนะเจ้าหรือก็จะแบ่งแยกเป็นกลุ่มประเภทงาน
ครับผม ครับผม
นะเจ้าถ้าเป็นในส่วนของงานที่เป็นมีสาย
อืม
งานที่เป็นมีสาย รับส่วนลดไปทันทีเลย100 บาท
โอ้
มีสายทุกรุ่นของ BOSCH นะเจ้าทุกรุ่นของ
ทุกรุ่นเลยนะครับผม
BOSCH รับส่วนลดไปเลย100 บาท
ครับผม
แต่ถ้าเป็นในส่วนของ เครื่องมือที่เป็น 12 โวลต์หรือ 3.6 โวลต์
ครับผม อืม
3.6 โวลต์ก็ประมาณที่ชาร์จอะที่เป็นแบบชาร์จ
เป็นไขควงมือเนาะครับผม
แม่นเจ้าไขควงมือแบบชาร์จเนี่ยรับส่วนลดไปเลย150 บาท
50 บาทนะครับผม
และ150 บาทยังมีในส่วนของประเภทที่เป็นในส่วนของ เครื่องมือกลุ่มวัดระยะแหม
อืมเลเซอร์วัดระยะนะครับผม
เลเซอร์วัดระยะ เลเซอร์วัดระยะก็รับส่วนลดไปเลย150 บาท
ครับผม
และสุดท้ายนะเจ้าสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนงานที่เป็นกำหนดแนวเส้น
ครับผม
ระดับแนวเส้นนะเจ้าระดับแนวเส้นกลุ่มที่เป็น
อืม
heavy duty นะเจ้ากลุ่มงานหนักนะเจ้าที่มีสัญลักษณ์แดงๆข้างตัวเครื่อง
ครับผม
heavy duty หรือ
อืม
18 โวลต์ทุกรุ่น
รุ่นครับผม
18 โวลต์ทุกรุ่นรับส่วนลดไปเลย300 บาท หักจากตัวเครื่องไปเลยนะ
โหฮักจะต้อง
ส่วนลดไปเลย300 บาทส่วนลดนี้มามีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น
อ่าแค่ซื้ออย่างเดียว
แค่ซื้ออย่างเดียว
ครับผม
ที่บ่เข้าร่วมก็คือแบตแท่นชาร์จอุปกรณ์เสริมอันนี้บ่ได้เข้าร่วม
อืม และก็ในส่วนของ บอสเขียว
แม่นบอสที่เป็นสีเขียวนะเจ้าบอกว่าจะเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันเนาะเครื่องตัดหญ้าประเภทอื่นๆอันนี้บ่ได้เข้าร่วมนะเจ้าแบตแท่นชาร์จนะเจ้าอุปกรณ์งานสีเขียวจะมาเข้าร่วมนะเจ้าอันนี้จะเข้าร่วมในส่วนของตัวเครื่องนะเจ้าตัวเครื่องแล้วก็เครื่องวัดระยะเลเซอร์กำหนดแนวเส้นนะเจ้า18
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม อืม
โวลต์ทุกรุ่น12 โวลต์ทุกรุ่น
ครับ
ได้หมดเลยนะเจ้าอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆนะเจ้ามาให้เพื่อนๆรุ่นมีสายลดไปทันทีเลย100
อืม
บาท
โปรนี่ถึงเมื่อไหร่ครับพี่ใหม่
โปรนี้จะถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 เจ้า
โอ้ทำหลายเดือนนะครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายนเลยนะเจ้าใครอยากจะซื้อไปฝากนะเจ้าในส่วนของปีใหม่เมือง
ครับผม อ่า
เป็นของขวัญปีใหม่เมืองก็ได้นะเจ้าโปรนี้ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะเจ้า
ครับผม
และยังมีโปรอื่นๆแหมนะเจ้าในส่วนของ
ครับผม
BOSCH เดี๋ยวจะมีทยอยเข้ามา
อ๋อ
จะเป็นโปร BOSCH Power Space เหมือนเดิมแต่ BOSCH Power Space นี่จะมีเฉพาะหน้าร้านเนอะ
อ๋อ ครับ
จะมีเฉพาะหน้าร้านนะเจ้าหน้าร้านทั้งสองสาขาท่านไหนที่ซื้อสินค้าครบตามจำนวนนะเจ้าตามจำนวนเงินนะเจ้าท่านจะได้รับของแถมในเลทนั้นทันทีเลยนะเจ้าโอเค
ครับผม อ๋อ คราวแล้วนี่มีกระเป๋าเดินทางตัว
แม่นสูงสุดที่
นะครับผม
20,000 ได้กระเป๋าเดินทางอ่ะเขาไปซื้อแกนเป็น
แม่น
2,000 อ่ะ
ครับผม
<laughs> อันนี้นี่คือกระเป๋าเดินทางใส่ได้ประมาณ20 ลิตรเนาะตอนนั้นอ่ะ
แม่นครับ
อันเนี้ยก็เปิ้ลก็มีโปรโมชั่นออกมาให้แหมนะเจ้าก็ขอฝากไว้ตัวสำหรับบอสนะเจ้า
ครับผม
และอย่าลืมเขายังมีโปรโมชั่นของเขาแหมนะเจ้าโปรโมชั่นในส่วนของมากิต้า
อ่า ครับผมลดไปเลย ครับผม
5% และในส่วนของทุกตัวทุกรายการนะเจ้าและยังมีในส่วนของไดโมนะเจ้าไดโมเครื่องพิมพ์ฉลากนะเจ้าท่านไหนที่ต้องการในส่วนของอุปกรณ์เสริมบอกว่าจะเป็นเทปเป็นอะไรอย่างก็ลดไปทันทีเลย
ทุกตัว ครับผม ครับผม แม่ครับ 10% นะครับ
10% 10% ทุกรายการนะเจ้า และหน้าร้านนะเจ้าหน้าร้านทั้งสองสาขาบางรายการก็อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษไปแหมนะเจ้า
อ่า
อย่างมาเจียงใหม่เนาะเจียงใหม่ก็อาจจะมีราคาในส่วนของสินค้าล้างสต็อกก็ยังมีนะเจ้าเปิ้ลๆก็เข้ามาแอลมาพอกันได้นะเจ้าบอกว่าจะเป็นในส่วนของลูกบล็อกนะเจ้าลูกบล็อกของ
ครับ แมนครับผม
King Tony
แมนครับ
เขาก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะเจ้าแล้วก็จะล้างสต็อกนะเจ้าเคลียร์สต็อกไปเลยนะเจ้า โอเคก็ฝากไว้นะเจ้าสำหรับโปรโมชั่นของ
ครับผม
BOSCH นะเจ้าต้องขอขอบคุณ BOSCH ตัวที่ออกโปรโมชั่นแบบนี้มาฮื้อนะเจ้าและอย่าลืมนะเจ้าวันนี้อย่าลืมติดตามไมค์กับเน็ก
ครับผมเราจะไลฟ์กันทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะครับผมจะไลฟ์ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะ
เจ้า
ไลฟ์ในช่วงบ่าย2นะครับและวันเสาร์ขยับไป1ชั่วโมงเป็นบ่าย3โมงนะครับผมร้านของเฮานะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์8โมงเปิด8โมงถึง5โมงวันเสาร์เปิด9ถึง6โมงหยุดวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
เจ้า เจ้าและถ้าในส่วนของท่านอื่นๆอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะเจ้าหรือเข้าไปดูสินค้าอื่นๆนะเจ้าสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์
ครับผม
iToolmart ท่านไปดูในส่วนของใบเสนอราคาก็ได้นะเจ้าหรือถ้าท่านไหนที่ต้องการในส่วนของการผ่อนชำระบัตรเครดิตเก็บปลายทางหรือส่งสินค้า
ครับผม
same day วันต่อวันเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ iToolmart ได้เลยหรือถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ ทักไปทางไลน์ก็ได้นะเจ้า @iToolmart มีแอดนำหน้าตัวนะเจ้าหรือโทรที่เบอร์โทร 053-441-111 ได้เลยนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางการติดต่อและก็สามารถติดต่อที่หน้าร้านทั้งสองสาขาได้เลย
ครับผม
สาขาเจียงใหม่แล้วก็สาขานนทบุรีนะเจ้าก็หลังจากนี้ต่อจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของสาขานนทบุรีเนาะก็จะมาแนะนำสินค้าหรือโปรโมชั่นดีๆนะเจ้าก่อนฝากกันตัวนะเจ้า
ครับผม
โอเค ไอเปิดคอมเมนต์ออกมา
อ๋อ spoil BOSCH Outdoor หน่อยครับมาวันนี้เท่าไหร่เครื่องเป่าใบไม้เครื่องตัดหญ้าอ๋อตอนนี้มาแล้วนะครับผมสำหรับ2สาขาเลยเนาะ
เจ้า แม่นเจ้า
มาเลย BOSCH Outdoor ก็คือ BOSCH โซนสีเขียวนั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ย
เจ้า
item มาใหม่
เข้ามาแล้วเจ้า
ก็เป็นเครื่องเล็มหญ้าเนาะครับผมแล้วก็
เจ้า
เล็มพุ่มนะครับผมเครื่องเป่าดูดหญ้านะครับผมรวม
ราคาบัดแรงเลย
โอ้โคตรถูกครับผม
ราคานี่คือว่าจับต้องได้
แม่น
สบายๆนะเจ้า
แล้วก็ ในส่วนของเล็มพุ่มสั้นนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของไขควงมือนะครับ 3.6 โวลต์ซึ่งเปิ้ลจะมีหัวต่อเยอะมากนะครับไม่ว่าเป็นหัวเป้าหัวเจาะหัวขันนะครับหัวเปิดวายยังมีนะครับผม
เจ้า
เดี๋ยว รอเลยนะครับผม
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอไว้เลยเราอาจจะมีมาฮื้อเหมือนเดิมนะเจ้า
ครับ แม่นครับผม
มาฮื้อดูเปิดแกะกล่องกันตอนนี้เลยนะเจ้า
ครับผม
โอเคไว้แล้วเจอกันนะเจ้าวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะเจ้าช่วงเวลาบ่าย
ครับผม
2วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะเจ้าที่เข้ามาดูทุกๆแพลตฟอร์มตัวเองนะเจ้าวันนี้ยังมีบะมีโปรโมชั่นอย่างเตื้อมามีกิจกรรมอย่างเตื้อนะเจ้าต้องรอติดตามรอกันนะเนาะทักทายกันเข้ามานี่คือรอประมูลกันขนาดเลยนะเจ้า
ครับผม รอกันเนาะ <laughs> ครับผม
เดี๋ยววันถัดไปแน่นอนนะเจ้าเดี๋ยวเราไปเสาะหาสินค้านะเจ้า
ครับผม แมนครับ
ที่แบบโดนใจเปื้อนๆมารอเอฟกันได้เลยนะเจ้าโอเควันนี้ไมค์กับเน็กลาไปก่อนแล้ว
แมน